สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีนะคะก็มาเจอกันนะคะทุกท่าน แนวทางตัวเลขสวยๆนะคะหลายสำนักก็ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะทุกท่าน มาดูผลงานแรกนะคะอ.ลับแลนะคะปล่อยออกมาหลายวันแล้วแต่แอดก็ยังไม่ได้ลงให้นะคะมาลงให้เลยนะคะอ.ลับแลบอกเด่นบน5นะคะ356เม็ดเดียวนะคะ359ด้วยนะคะ35 56 63 59นะคะทุกท่าน ส่วนล่างก็6นะคะ62 63นะคะ16 ต.ค 68นะคะทุกท่าน ก็มาตามต่อนะคะของแอดต้นสนนะคะก็ปล่อยออกมาแล้วนะคะของแท้ 100% นะคะแอดต้นสนเด่น6นะคะทุกท่าน มี69 94นะคะ964นะคะ64 97 26นะคะ61 67ด้วยนะคะ แนวทางของแอดต้นสนนะคะทุกท่าน มาดูเลขดับกันบ้างนะคะทุกท่านดับวันอังคารนะคะคนวันอังคารนะคะอันนี้คือ แต้มสอนบนนะคะทุกท่านแต้ม8นะคะดับแต้ม8นะคะทุกท่าน ส่วนล่างนะคะล่างก็ดับแต้ม0นะคะทุกท่านบวกกันได้0คือไม่มานะคะดับแต้ม0ล่างนะคะ มาดูเลขชุดนี้กันนะคะให้3เม็ดนะคะ งวดที่แล้วเข้า78นะคะ77 78 79มา77 78นะคะงวดนี้16 ต.ค 68 52 53 56นะคะทุกท่าน52 53 56นะคะ มาดูของกอยใจนะคะก็มาแล้วนะคะยังไม่สรุปนะคะอันนี้ปล่อยออกมานะคะยังไม่ใช่ชุดสรุปนะคะ บน54 57 14 17กัน50 60นะคะรัฐบาลไทยนะคะทุกท่าน16 ต.ค 68ส่วนข้อมูลล่าง36 35 34 46นะคะทุกท่าน มาดูเลขหลวงปู่กันนะคะงวดที่แล้วเข้านะคะงวดนี้นะคะ248 254 258 24 28 54 58นะคะ ส่วนข้อมูลล่างก็68 56นะคะทุกท่านเลขหลวงปู่นะคะ ตามต่อแอดชายกูลหรือว่าคนชายแดนนะคะทุกท่าน10671นะคะ ก็10 6148หน่วย8356นะคะจับคู่นะคะทุกท่าน718 715 313 788 148 713 18 13 15 16 88ด้วยนะคะของคนชายแดนนะคะทุกท่าน มาดูล่างนะคะฟันออกมาแล้วของแอดละเด่นนะคะทุกท่านงวดนี้ล่างมาตัว 2x 3x นะคะทุกท่านของข้อมูลของแอดละเด่นนะคะ16 ตค 68นะคะทุกท่าน มาดูของแอดแพนๆกันบ้างนะคะชุดนี้เด่น หลักล่างนะคะสายใต้นะคะทุกท่านงวดนี้16 ตุลาคม 68 30 31นะคะ50 51เท่านั้นนะคะทุกท่าน ตามตัวแอดวูดนะคะทุกท่านแอดวูดก็เด่นออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะเด่น9รอง1และ8นะคะ16 ตุลาคม 68นะคะทุกท่านไทยล่างนะคะ91 92ดอกจันให้นะคะ ส่วนตัวรองก็8161นะคะตัวกันก็95 96 98นะคะทุกท่านของแอดวูดนะคะ มาดูเลขวิ่งเงินล้านตัวเดียวนะคะงวด16 ตุลาคม 68นี้อรัญพนมไพรนะคะวิ่ง ให้วิ่ง6ตัวเดียวนะคะทุกท่านวิ่ง6นะคะเลขวิ่งเงินล้านนะคะบลอด้วยนะคะทุกท่าน มาดูขนมไทยชุดนี้นะคะทุกท่าน7 6 9 6 9 7 6 7 9นะคะทุกท่าน ไปเจอมาก็เอามาฝากนะคะ วันที่แล้วก็เห็นว่าเข้านะคะทุกท่าน มาดูชุดนี้กันนะคะรัฐบาลบรเม็ดเดียว6นะคะเด่น6นะคะทุกท่าน มาดูของแอดโกลมนะคะวิ่งบนนะคะ6และ8มาตัวนะคะทุกท่านส่วนวิ่งล่าง6และ9มาตัวนะคะ มาดูของเกสินะคะทุกท่านเจสิเด่นนะคะหน่วยบนนะคะทุกท่าน หลักหน่วยบนงวดนี้เด่น5 6 7 8มาตัวนะคะ5 6 7 8มาตัวนะคะทุกท่านเจสินะคะข้อมูลแนวทางเข้าทุกงวดนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาแวะรับชมและกดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ